สวัสดีครับ วันนี้ผมรายการ Gosegamer TV นะครับ วันนี้ก็จะมารีวิว seed พีระมิดนะครับ ไปเรียนกันเลย ก็มารีวิว seed พีระมิดกันนะครับ โอเค seed นะครับ name คุณเดียวชื่ออะไรก็ได้นะครับ แต่ว่า seed นี่ seed ให้คุณเขียนว่าเลข 1 3 ตัว และกด เคทีเบอร์ไหม เฮ้ย ผมลืมปรับเป็นเคทีว่ะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร มันปรับเป็นเคทีก็ไม่เป็นไรนะครับ นี่ครับปราสาท นี่ปราสาท ปราสาท ปราสาท นี่อย่าซื้อปราสาทนะ ไปดูของกันได้นะครับว่ามันมีอะไรมั่ง หาเจอนะ โอเค โอเค ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้ผมมีกำลังใจทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ เว้ย วันนี้พูดติดขัดด้วย คลิปนี้ก็ขอจบไปแค่นี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย